ชม วันนี้ อากาศเหมือนจะตกเลยฝนเนาะ รีวิวสวนสักน้อยนึงนะจ๊ะเพราะว่ามีน้องน้องช่องน้องแต้วนี่แหละค่ะเขาบอกว่า
นะคะ
ถ่ายสวนให้หนูให้หนูดูหน่อยค่ะพี่แต่ว่ากะ
เปิดละ
นกค่ากำลังถอดค่ากำลังถอดจ้า หอมบักมี่บอนนี่แหละค่ะที่กินแล้วหมดกัด เนี่ยมีผักหัวเสือใบหัวเสือ แล้วก็มีบักมี่ บักมี่กระดกดกจักสิได้กินบ่ได้กินเพราะว่าดกหลายโพดนะพี่น้องจ้ะ แต่หน่วยนี้คาดว่านาสิได้กินเนาะจ้ะเฮ้ยเพิ่นนี่แหม่ เพราะเราคู่กันบ่ หน่วยนำกันเอาตอนเนี่ยพี่น้อง โอ้ยุ่งยุ่ง ต้นมะกรูดเฮาก็มาปลูกไว้พี่น้องจ้าต้นละร้อยห้าสิบ น่าจะได้กินบ่พี่น้องหกปานนี้
ใบชะพู
นะจ๊ะโอ้พี่น้องใบชะพู ปลูกพอได้กินนะจ๊ะพี่น้องจ้าพอได้แก้มอืม กำลังงามฝนกระตกดีมันเลยงามพี่น้องจ้า
พริก
นะจ๊ะ บักพริกสวนบักพริกอย่างนี้ละจ้ะเก็บกินเรื่อยละจ้ะบ่ได้สุกดอก เก็บไปแกมเลยเก็บไปใส่แกงหน่อไม้แน่เก็บไปเมียงแน่ก็ว่ากันไปพี่น้องจ้านี่คือไข่ตะไคร้ใหญ่
ไข่ก้อนนี่ตะต้น
แม่เพิ่นเอามาปลูกให้เพิ่นว่า มันสิเป็นกอใหญ่ๆเด้อลูกเพิ่นว่านะจ๊ะนี่ตะไคร้ในสวนนะเฮานี่ละจ้ะ ข้างๆก็สิมีใบชะพูคือเก่าค่ะมันนาวล่ามมานำกันเนาะจ้ะเนาะ
ต้นหอมบัว
ข้างๆ ถ้าปลูกไว้ให้กินยายจุกนั่นจ้ะแม่แม่มา ปลูกให้ตั้งโดนแล้วพี่น้อง แต่ก่อนปีใหม่พุ่นจักสิว่าจักเดือนแล้วเนี่ย รีเอาใบมันเนาะจ้ะ
ต้น
บักกะถอนพี่น้อง ปลูกตั้งแต่ซื้อบ้านพุ่น สามปีสี่ปีสวน
พื้นที่แล้วเด้
เนื้อที่กับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องจ้าพอได้อยู่ซื้อพอได้อยู่จ้า ต้นดอกไม้โฮมนี่ละจ้าว่าสิมานั่งกิน ในมื้อนี้เด้ ถ้าฝนบ่ตก สิมีเต่าน้อยสองตัวอยู่หั่นพี่น้อง เต่าน้อยค่อยรักเด้ เนี่ยเซฮัลโหลศาลพระภูมิ มันจังซี่จ้ะพี่น้องจ้า สร้างไว้ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเนาะจ้ะเนาะ ลุงย่อมกับมากันได้นี่ มากแล้ว คุณนะ ถ้าจะได้กินหมากอยู่งวดนี่ อ่ะมาทางผีเบิ่งปวดมันจะเป็นสีจ้ะ มุมหลังบ้านมุมข้างบ้านพี่น้องจ้ะบ้านกำลังน้อยๆดอกพี่น้องบ่ใหญ่พอได้อยู่จ้ะ
อันนี้ก็ปลูก
ต้นอีหยังน้อนี่น้อดอกอีหยังวู้ลืมแล้วพี่น้องจ้ะ ดอกอีหยังน้อ เออบ่ฮู้จักเลยลืมเลยพี่น้องดมลาย อีหยังก็ว่า อ่ากวักมังกรบ่ฮะอีหยังก็กวักพญานาคหรืออีหยังก็บ่ฮู้เด้อนี่จำบ่ได้พี่น้องจ้ะ เบิ่งทีล่ะคันสิรีวิวก็ต้องจำแม่นเนาะคนเฮา แต่ว่า ลงแม่พี่น้องขึ้นได้ก็มารีวิวโหลดเด่นๆนี่ นี่ดอกมันสิเป็นแนวนี้ งาม งาม นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มุมถ่ายทั้งหน้าบ้านจ้ะพี่น้องก็จะเป็นแนวนี้ อันนี้น้ำพุบ่ได้พุแล้วจ้ะเพราะว่า มอเตอร์บ่ได้ซื้อใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกวักมรกตเนาะจ้ะเนาะก็บ่ค่อยงามปานใด เป็นสีแบบด่างๆหน่อยนึงเพราะว่า เอาเพิ่นตากแดดบ่เขาจะได้นี่ล่ะจ้ะกำลังถอดยอดออกมา เนาะ อืม เป็นแนวนี้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆบ้านพี่น้อง เพื่อนบ้าน นี่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ รีวิวให้ดูแล้วนะจ้าน้องแต้วจ๋า แต้วน้อยอย่างนี้เลยจ้ะ ช่องเพิ่น หน่อยหนวดมึกพี่น้องลองมึงว่าสิเป็นอย่างไร ไปเบิ่ง วัตถุดิบก่อนนะจ๊ะว่าสิเป็นมึกเดียวๆหรือว่าสิเป็นกุ้งเดียวๆหรือว่าสิสองอันร่วมกันนะพี่น้องจ้ะ ไปกันเลยจ้า